สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับ Kia Carnival นะครับ Kia Carnival น่าจะปี สองพัน หรืออะไรเนี่ยดูในคอมเมนต์นะพอดีรีบถ่ายเพิ่งกลับมาถึงเพิ่งกลับมาจากโคราชถึงสี่โมงกว่าถ่ายอีกที่หนึ่งไปคันหนึ่งนี่ต้องมาถ่ายอีกที่หนึ่งเพราะว่า งานนี้ถ้าไม่ทำนี่มันค้าง ผัดวันประกันพรุ่งผมก็ไม่ชอบ เออ Kia Carnival นะครับปีในเจ็ดที่นั่ง เป <coughs> ลี่ยนเครื่องไปแล้วเครื่องน่าจะเป็น เอ็ม แซด นะครับไม่ เอ็ม แซด ก็ ยู แซด แต่ผมว่าน่าจะ เอ็ม แซด เดี๋ยวดูในคอมเมนต์นะฮะเพราะว่ารีบมันจะมืด แล้วก็ <coughs> มันจะมืดแล้วก็ มันก็จะช้าผมเน้นไว นะครับอะไรทำได้ก่อนทำได้เลยรายละเอียดก็ ติดตามดูเอาในคอมเมนต์นะครับหรือว่าใครรู้ก็ตอบแชทตอบในคอมเมนต์หน่อยว่าเอ้ยเครื่องแบบนี้เขาเรียก ยู แซด ไอ้น้องเครื่องแบบนี้เขาเรียก เอ็ม แซด ไอ้น้องคือมันนานแล้วผมก็จำไม่ได้เพราะว่าสมัย นู่นเดี๋ยวนี้มันเครื่องแพงนะ เครื่องเดี๋ยวนี้นี่วางนี่เบ็ดเสร็จ เจ็ดแปดหมื่นผมว่า ของหายากแล้วด้วย เอ็ม แซด กับ ยู แซด อ่ะ เออเจ็ดแปดหมื่นนี่เท่าราคาตัวรถเลยนะ <coughs> เดี๋ยวไปดูกัน เครื่องนิ่งมาก <coughs> ดูภายในเป็น เอส ยู วี <coughs> เจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดที่นั่งเบาะหนังเบาะมีขาดบ้างนิดหน่อยเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านะดู เดินเนอะ ถอยหลัง แบตก็จะหมดสุดยอด <coughs> ไปดูเครื่องเลย เครื่องนิ่มๆ ภายในเบาะหนัง เดี๋ยวเดินอ้อมเอามีที่วางของ เดี๋ยวเปิดประตูกันสว่างสว่างหน่อยจะมืดแล้ว <coughs> มีที่วางของโช้คหลังไม่เสียโช้คหน้าเสียติดแก๊สเครื่อง ยู แซด หกสูบ <coughs> วี หก ก็ต้องติดแก๊สถังดับเพลิงมีพร้อมนะครับประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับเป็น Kia Carnival ที่แบบประตูสไลด์เรียบขึ้นรถราคานี้ไม่ต้องเยอะมาก เครื่องนิ่ง ความร้อนไม่เดิน นะฮะ ความร้อนไม่เดิน ครับก็คอมเมนต์มาได้ใต้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ นะครับใครรู้หรือว่าใครมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเพราะว่ารถค่อนข้างเก่าและเครื่องค่อนข้างเก่าแต่ว่าเครื่องมีราคานะ ผมบอกเลยเครื่อง เอ็ม แซด ยู แซด นี่มีราคา ถามว่าถังกี่ลิตรก็น่าจะเป็นสักหกสิบมั้ง นะฮะน่าจะหกสิบ จะมองไม่เห็นเลย แล้วหกสิบลิตรนะ